สวัสดีค่ะ พบกับรายการ FandomBellefonTV กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็อยู่ที่สยามเซ็นเตอร์ในงานเปิดตัวคาเฟ่มูมิน
เฮ้มูมินมูมินมูมิน
ค่ะ แล้วก็พบกับดิฉันอีกแล้วบีมิมนะคะ
แล้วก็ใช้ เอ เอ ค่ะ
เป็นแขกพิธีกรรับเชิญอีกแล้วนะคะ
พิธีกรรับเชิญ
ก็คลิปนี้คลิปที่สองเนาะที่มาเป็นรับเชิญ
ใช่ นี้เราได้มาทำรายการด้วยกันแล้ว
เป็นเบลด้วยนะหลังจากไม่ได้เจอนาน
เป็นเบลด้วย
ค่ะเดี๋ยวภาพบรรยากาศวันนี้จะเป็นไงก็ติดตามชมกันได้เลยนะคะ ค่ะตอนนี้ก็ รายการนะคะ และนี่คือภาพบรรยากาศของคนที่มาหาเบลวันนี้ทั้งหมดเลย นู่นท้ายแถวอยู่นู่น ก็วันนี้เบลมีเวลาให้ไม่มากนะคะ ก็นั่นแหละค่ะเบลต้องรีบไปอ่านหนังสือต่อ
สบายใจ
ค่ะตอนนี้ก็ทุกคนแยกย้ายกันไปเรียบร้อยแล้วค่ะ แต่ละคนก็กลับบ้านกันหมดแล้ว ก็ยังมีอยู่อีกไม่กี่คนที่ยังอยู่นะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะอยู่กันทำอะไรเหมือนกัน แต่ก็คงจะเมาท์มอยกันในฝั่งแฟนดอมเนี่ยค่ะ
จบไปแล้วนะคะกับภาพบรรยากาศของงานมูมินวันนี้นะคะ
ค่ะ ก็เรามีเรื่องจะเมาส์พี่เบลกันค่ะ ก็วันนี้ มีให้ประมูลตุ๊กตามูมินเจ็ดตัวเพียงเท่านั้น
ใช่ค่ะ
คือแบบว่าเหมือนรู้สึกว่าคนที่พี่เขาทำเนี่ยเขาเหมือนเขาใช้ขนพิเศษเนาะ
ใช
ที่แบบว่าทำมาเพียงแค่เจ็ดตัวเท่านั้นค่ะ
่
ก็เลยแบบ ต้องทำการประมูลแล้วเงินที่ประมูลเนี่ยจะเอาไป บริจาคหรือสมสมทบทุนเอออะไร
สมทบทุน
ที่แห่งหนึ่งเนี่ยแหละค่ะ เราก็จะไม่ได้เหมือนกัน ก็แต่ละตัวตัวเล็กเนี่ยสิบสองนิ้วว่าหรือสิบเอ็ดนิ้วนะ
สิบเอ็ด สิบเอ็ดนิ้ว
เออสิบเอ็ดนิ้วเนี่ยเริ่มประมูลที่ห้าร้อยค่ะ ส่วนสิบสี่นิ้วเนี่ยเริ่มประมูลที่หนึ่งพัน
หนึ่งพัน
ซึ่งคือเราก็จะเมาส์กันนะเนาะก็ต้องเมาส์แหละขนาดนี้แหละ
มาเลย
ก็แต่ละตัวเนี่ยพี่เบลอ่ะก็ร่วมประมูลไปทุกตัวเลย แต่ทีเนี้ยอารมณ์แบบคนเขาก็อยากได้มากกว่าเนาะพอถึงราคาแต่สามพันปุ๊บพี่แบบ
ใช่ค่ะ
เฮ้
<laughs>
อ
ถอดใจเลยค่ะ
แล้วคือจนมันผ่านแบบว่าตัวเล็กอะมีสี่ตัว ก็คือแบบจนตัวเล็กก็ไม่มีแล้วอะก็จะจะเอาตัวใหญ่ให้ได้เว้ย แต่ว่าก็ก็ยังมีแม่ยกคนนึง
ใช่ค่ะ
เรา เราขอไม่เอ่ยนามแล้วกันนะคะ เขาก็พยายามที่จะแบบว่าประมูลมา และทีนี้เขาประมูลได้ในราคา ห้าพัน ค่ะ ตุ๊กตามูมินตัวนี้ เขาก็เดินมาหน้าเวทีเนาะ แล้วเขาพูดกับ
ใช่ค่ะแล้ว พูดกับเบลว่าเดี๋ยวเอามาให้นะคะ
พี่เบลว่าอะไรนะคะ
ก็คือแบบตุ๊กตานะตัวละห้าพันก็คือให้เบลไปเลยนะคะ
ใช่ค่ะ แล้วทีนี้พี่เบลเนี่ยก็แบบ ฮะ อะไรนะตกใจมากอะ
ตกใจค่ะ น่าตกใจมาก
จนแบบว่าเหมือนเหมือนก็จะขึ้นไปรับรางวัลเขาก็บอกว่าเชิญคุณเบลเขมิสลาขึ้นมาด้วยค่ะ
ขึ้นเวที เขมิสลา
ก็พี่เบลก็ขึ้นไปแล้วก็บอกว่าขอประมูลเพิ่มอีก สองพัน
เป็นสองพันเป็นเจ็ดพันนะคะ
เจ็ดพัน ตุ๊กตามูมินตัวนึงอะเจ็ดพัน
เจ็ดพัน
โอ้โห
คือเยอะมากเลยนะคะ แต่ก็ได้ทำบุญนะคะ
ใช่ค่ะ ถือว่าเป็นการทำบุญไปอย่างหนึ่งนะคะ แล้วก็ ไม่มีอะไรจะเมาแล้วเนาะ
แต่สุดท้ายพี่เบลก็ได้ตุ๊กตานะ
ใช่ก็ได้รับมาใช่ใช่ก็เราก็
ถึงจะ ช้าไปหน่อย
ไม่มีอะไรจะพูด เอาเป็นว่า
ไปดูท้ายคลิปดีกว่า
ไม่ต้องบอกก่อนว่าติดตามสนับสนุนผลงานของพี่เบลต่อไปด้วยนะ ถึงช่วงเนี้ยพี่เบลเขาจะแบบว่าไม่ค่อยมีงานเนาะ
ใช่ มีแต่ถ่ายอยู่กำลังถ่ายทำอยู่ค่ะ
เราหมายถึงถ่ายเจอแฟนคลับสิ
อ๋อ ก็กลับมาจากยุโรป พี่เบลเขาก็กลับมาแล้วนี่ไง
เอ อ
มีงานเลยเห็นไหม
ใช่ ก็มีแค่งานเนี้ยแบบเป็นปุบปับมากเลยอะ แต่ก็นั่นแหละค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะ ท้ายคลิปมีอะไรพิเศษอีกแล้ว โอเค ไป บ๊ายบา
เขาดาวเดี๋ยวเขาดาวห้า
ย ห้า สี่
สี่
สามสอง
สาม
หนึ่ง เย้ ค่ะ และตอนนี้เราก็อยู่กับพี่ BELLE KEMISRA นะคะ
เฮ้
ก็ ถามอะไรดี อ๋อ ตอนนี้พี่เบลมีงานอะไรมาบอกแฟนคลับทุกคนบ้างคะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะเรื่อง ไอ ซี ยู ก็มีคนเปิดไปแล้วเนาะว่าเป็น character อะไรก็รอดูด้วยนะคะไอ
ค่ะ
ซี ยู ค่ะ แล้วก็มีอีกอันหนึ่ง Love Song Love Series นะคะ ก็ยังไม่เริ่มถ่ายเลย
Love Story หรือเปล่า
เออ มาแล้วมาแล้ว
Story
Love Series
เอาเหรอ
ซีรี ส์
Love Song Love Series
really I'm sorry I apologize.
ค่ะ
ก็ เดี๋ยวจะถ่ายเร็วนี้ค่ะ ได้ดูประมาณน่าจะประมาณกลางๆปีค่ะ
ค่ะ
ค่ะ แล้ววันนี้เป็นไงบ้างคะ
ขอบ
ดีค่ะ ชอบ moment น่ารักมาก
สนุกใช่ไหมคะ
คิดถึงทุกคนมากเยอะมากทุกคนเยอะมาก
รู้สึกว่าจะถอยตั้งแต่สามพันแล้วนะคะ
เออ ในกระเป๋าตังค์ในกระเป๋าตังค์มีอยู่พันสี่ก็เลยเออ
การประมูล
แล้วนี่ยืมใครก่อนหรือเปล่าคะ
ยืมพี่นายาก่อนค่ะ
อ๋อ ค่ะ โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะ
ยังไม่มี ยังไม่มีการกดตังค์ใดๆด้วย
บ๊ายบาย